สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงกินเที่ยวกับป้าเล็กนะคะ คลิปนี้ก็พา เอฟ ซี แฟนคลับมาเดินตลาดเซฟวันอีกแล้วค่ะ แต่โซนนี้จะอยู่ตรงโซนกลางนะคะ เขามีงานนะคะ เทศกาลอาหารปิ้งย่างนะคะ ที่ตลาดเซฟวัน เขามีอาหารนะคะ เยอะแยะมากมายหลากหลายนะคะ ให้เราเลือกซื้อ เลือกช็อปเลือกชิมกันค่ะ ราคาก็จับต้องได้นะคะ ราคาไม่แพงค่ะร้านนี้นะคะก็จะเป็นของทอดทั้งหมดค่ะ นะคะ ส่วนร้านนี้นะคะ ก็เป็นของทอดเช่นกันนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นนะคะ เนื้อตุ๋นนะคะ เป็นบุฟเฟ่ค่ะ สายเนื้อนะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะ น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ แต่สำหรับแอดป้าเล็กนะคะ ก็ไม่ทานเนื้อนะคะ ก็ เก็บภาพบรรยากาศมาให้ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ เผื่อใครนะคะที่ไปเที่ยวนะคะ ในช่วงนี้ก็เป็นทางเลือกนะคะ ในทุกๆร้านที่ถ่ายมาให้ดูนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นทางเลือกในการ ไปเดินเลือกซื้อค่ะ ร้านนี้ก็จะเป็นของทอดเหมือนกันนะคะ น่ากินมากๆ นี่ชอบมากเลยนะคะ แมลงทอด ร้านนี้ลูกชิ้นค่ะ มีสารพัดลูกชิ้นเลยนะคะ ร้านใหญ่มากนะคะ นี่นะคะ ไฟดับค่ะ เอฟ ซี มันก็เลยจะมืดๆนิดนึงนะคะ เนื่องจากไฟนะคะ ไม่พอเนาะ เพราะว่ามีดนตรีด้วยนะคะ ดนตรีสดเนาะ แต่ละคืนนะคะ ก็จะมีดนตรีนะคะ มีนักร้องดังนะคะ เวียนมาร้องเพลงให้เราได้ ชมฟรีค่ะ นี่นะคะ เวทีนะคะ ชมฟรีนะคะ เวทีใหญ่มากนะคะ ใครอยู่ใกล้เซฟวันนะคะ หรือว่าใครอยู่ในโคราชเขตนี้นะคะ ก็มาเที่ยวกันได้นะคะ โซนนี้นะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นบาร์บีคิวค่ะ หอมมากๆนะคะ เดินผ่านนี่เนาะ ถ้าเราจะกินทุกร้านก็คงจะไม่ไหวนะคะ น่าจะท้องแตกแน่ๆเลยค่ะ เพราะว่าร้านเยอะมากนะคะ ที่ถ่ายมานี่ยังไม่หมดนะคะ โซนนี้นะคะก็จะแยกกันกับโซนที่เคยถ่ายมาลงให้ดูนะคะ เป็นคนละส่วนค่ะ ส่วนนี้ก็คือจะเป็น แม่ค้าพ่อค้าที่ ไม่ได้ขายประจำอยู่ในตลาดเซฟวันนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นนกร้านเมื่อกี้เป็นกุ้งนะคะ อร่อยมากนะคะ น้ำจิ้มแซ่บ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ นี่กุ้งตัวใหญ่ๆเลยค่ะ ใหญ่มากค่ะ ลองมาเดินกันนะคะ ใครที่ยังไม่เคยมาเดินตลาดเซฟวันนะคะ ขอให้เตรียมความพร้อมนะคะ คืออันดับแรกนะคะ ต้องใส่เสื้อผ้าให้แบบสบายๆ รองเท้านะคะ เป็นรองเท้าแตะหรือว่ารองเท้าผ้าใบก็ได้นะคะ อย่าใส่ส้นสูงเนาะ ผู้หญิง ถ้าใส่ส้นสูงนี่รับรองค่ะว่าเมื่อยแน่ๆนะคะ เพราะว่าตลาดเซฟวันเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆนะคะ เขาก็จัดเป็นโซนๆนะคะ โซนอาหาร โซน อ่า ขายของเก่าของมือสอง หรือว่าจะเป็นโซนเสื้อผ้านะคะ ก็จะแยกกันเป็นโซนๆค่ะ ส่วนร้านนี้นะคะก็จะเป็นไก่ย่างนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ตัวละ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทค่ะ ขาหมูนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ใหญ่ๆเลยค่ะ นี่นะคะก็อยู่ที่ตลาดเซฟวันนะคะ งานก็จะมีถึงวันที่ สี่ ธันวาคมนะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ ก็ลองมาเดินกันนะคะ
ให้ชิมฟรีด้วย
ส่วนวันอื่นๆก็เดินโซนอื่นได้นะคะ อาหารก็เยอะเหมือนเดิมค่ะ แต่โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่เพิ่มมานะคะ หิวแล้วค่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะขอตัวไปกินก่อนนะคะ
เทศกาล
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ